ราชการไหนหรือว่าหน่วยงาน เข้าร่วมประชุมนะครับ หน่วยการจัดการประชุม นำ การ นะครับโดยนะครับ การตอบโต้รับผิดชอบ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ในส่วนของการดำเนินการนะครับปรับปรุงนะครับมีการเหมือนกับในการที่ว่าเรา
กระดาษทิชชู่ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงนะครับยกมือครับ แต่ว่าลุกไม่ยกมือครับยกมือ มีบางคนบอกว่ามีแต่บางคนก็ยังไม่เชื่อต้องพิสูจน์ด้วยตาครับ ปูนสุดแล้วก็วางได้เลยครับวางได้เลยตามของไฟแล้วคือ ไฟแล้วทีนี้เราก็ต่างไอ้ไฟกับอัคคีภัยมาสะกดส่งผลให้พลังงานความร้อนในบ้านเราไม่มีไฟอย่างไฟฟ้าต่างๆบางคนก็ชอบอ่านหนังสือแสงสว่างให้ความอบที่กล้าผับเคยได้ฟังภาพชัดเจนแต่พอดีจังหวะนี้ แล้วไฟกับอัคคีภัยเทสซานิก้าผับจะเรียกว่าไฟหรืออัคคีภัยครับ ดับอีก ดูครับนี่คือถังเอาเป็นครับมาพิสูจน์ดูครับว่าร้อนจริงไหม ร้อน มายืนดูครับมายืนดู โอเค เอ๊ะมันจะร้อนทำไมล่ะครับ มันก็สามารถที่จะดับได้นะครับ ถึง 10% ครับ2 ถึง 10% เท่านั้นถ้าต่ำกว่า2 RMG ก็ไม่สามารถที่จะติดไฟได้ โอเคตัวนี้ไฟจะฉีดพอดับก็พอครับพอเรากำจัด อ้าวผมพูดให้ตัวเล็กเราหน่อยครับ ผมยิ้วทูกับชัดที่อยู่ในการที่อยู่ด้านในมัน
ร้อย ชวนเหรอ ชวนเหรอจริงอ่ะเดี๋ยวพี่โทรหาอาจารย์เลยเนี่ย
รู้ยัง
ก็ขอให้
อะไร
ทุกคนต้องนำไปใช้
อันนี้คือเครื่องอะไรเครื่องมือตัดหางนะลูก ทำมือทำไมทำไมนี่ ตัดเอาหางนี่ โยกแรงๆเนี่ยโยกแรง
โยกไปเลยดึงเข้ามาเลย
เนี่ย โยกแล้วปล่อย
แล้ว
เอาหนุกไหม โอเค
เราไม่ตัดต้นไม้
ภาพ ภาพบ่ายขึ้นมา ภาพ6 5เมื่อเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อจะเปลี่ยนภาพ
เอา
ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับให้นั่งที่ห้องเดิม
มา
เดินไปเดินไป
เรื่อยๆ
ดับเพลิงท้องถิ่นมาถึงสถานที่เกิดเหตุนะครับ หน่วยที่เข้ามาทำการช่วยเหลือก็จะรายงานตัวในขั้นต้น มีองค์การบริหารส่วนตำบลประสุขนะครับประสุขก็ นำรถเข้ามาถึงสถานที่ประกาศใช้แผนอพยพ ของโรงเรียนนะครับรวมนักเรียนไว้ที่กลางสนาม
ที่ท่านนายกนะครับนายก
องค์การบริหารส่วนตำบล
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอินทร์บุรี มอบอำนาจกับท่านนายกองค์การ
เหตุการณ์แล้วครับก็มีชุดกู้ชีพกู้ภัยของสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสิงห์บุรีนะครับเข้ามาทำการช่วยเหลือที่ห้องเกิดเหตุนะครับ มี ที่ศูนย์ ในส่วนของ
จำนวนผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้สูญหายนะครับ ผู้ที่เป็นหัวหน้าสังกัดในครั้งนี้ นะครับตำบลยิงลายก็รถก็มาถึงแล้วมาช่วยร่วมด้วยนะครับในการเข้าประตูเลยนะครับตอนนี้ก็มา ที่เรานะครับ นะครับหลังจากที่เกิดเหตุแล้วก็มีการรายงานไปเป็นลำดับชั้นจนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งท่านยังไม่มาถึงที่เกิดเหตุแต่ขณะนี้ท่านจะเห็นว่าทางผู้ว่าราชการจังหวัดหรือว่าผู้ว่าราชการอำเภอยังเดินทางมาไม่ถึงนะครับแต่ว่าได้มีการประสานไปทางวิทยุหรือว่าข้อสั่งการโดยท่านปภจังหวัดสิงห์บุรีได้ ขอสนับ
เป็นเหตุวิกฤตนะครับ ได้ นะครับทีมพยาบาลฉุกเฉินประจำ นำไปใช้เชือกนะครับไปนะครับเดี๋ยวเราจะชมผู้อำนวยการอำเภอท่านเลย
ได้รับทราบซึ่งผู้อำนวยการอำเภอก็คือท่านนายอำเภอ นะครับ
ครับส่วนที่เข้ามาช่วยนะครับก็จะมารายงานตัวนะครับกับท่าน ผู้อำนวยการอำเภอ
สั่งการพื้นที่เกิดเหตุที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดินทางมาถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดซึ่งวันนี้ท่านปลัดจังหวัดเป็นผู้ แสดงบทบาทสมมติแทนนะครับก็จะงานต่อไปนะครับแล้วก็รายงานให้กับผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้รับทราบครับ
ขณะนี้ส่วนปฏิบัติการนะครับเป็นดับเพลิงที่เข้ามาช่วยเหลือในพื้นที่นะครับมีกระสุนนะครับน้ำตาลตองมีหน่วยไหนเข้ามาช่วยเหลือบ้างเพราะช่วงนี้สถานการณ์นะครับยังมีผู้ที่ติดค้างครับก็ได้มอบภารกิจ ว่าการลุกไหม้ของไฟนะครับได้โดยใช้ เชือกนะครับการลำ
ให้การดำเนินการค้นหาเนี่ยมันมีสตินะครับมาได้อย่างปลอดภัยนะครับที่ไม่ตกลงมานะครับซึ่งตอนนี้ในส่วน ในศูนย์บัญชาการนะครับของการเกิดแล้วก็ มีการประชุมแล้วก็มอบหมายหน้าที่ให้กับ ส่วนต่างๆที่ เราก็จะเห็นว่าใน นี่คือกรณีที่ผู้บาดเจ็บ ไม่หมดสตินะไม่หมดสติเราจะมีชุด ที่สวมใส่ เรียกว่า แครี่แพมเพิร์สนะครับก็แพมเพิร์สผู้ใหญ่นะครับที่ ทางโรงพยาบาล ไปนะครับจริงๆเรามีทั้ง เปลแล้วนั่งหน้าขาแล้วก็ขี่หลังลงมาแล้วก็เป็นการค้นหาหรือว่าช่วยเหลือนั้นนะครับเมื่อมีผู้ที่ตกติดสามารถที่จะเคลื่อนย้ายโดย ยืดออกมาแล้วก็ทำให้การเคลื่อนย้ายนั้นใช้เวลา พอสมควรนะครับหลังจากนั้นก็ ทางเจ้าหน้าที่ไม่จำเป็นจะต้องแจ้งให้ทราบนะว่าความสูงขนาดเท่าไหร่
มีความต้องการในการเคลื่อนย้ายทำให้การเคลื่อนย้ายเร็วขึ้นครับ
นะครับมีการ
ซึ่งได้ทำการช่วยเหลือผู้ที่ป่วยติดอยู่ในอาคารออกมาได้แล้วนะครับ ก็ทางงานในวิกฤตนะครับผู้ที่ภัยอพปร
ไม่ครับเวลานี้นะครับพื้นที่ครับเชิญครับ
เจ้าที่ตำรวจนะครับ ผู้แทนครู
ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ โรงเรียนอินทร์บุรีทุกท่านทุกหน่วยนะครับที่จริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมีความตั้งใจนะครับไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจนะครับบุรีนะครับเขตนี้รู้สึกว่าจะเหนื่อยหน่อยนะครับเพิ่งกลับจากเบลหรือเปล่าฮะ กลับจากเบลไปช่วยเบลมาใช่ไหมไปช่วยเจ้าหน่วยพยาบาล นะครับที่เรื่องของการเตรียมในการรักษา
การเข้าไปผจญการดับแก๊สที่จะไป ทำว่าจะร้อนหรือไม่ร้อนให้คิดดูนะครับเพราะฉะนั้นม่านน้ำนั้นจะเป็นการกำบังอยู่นะครับ และตอนนี้ก็เป็นสถานการณ์ในการเล่นก๊าซนะครับเล่นก๊าซแสดงให้ดูว่าการหงายถังคว่ำถังนั้นก๊าซมันจะแรงขนาดไหนจาก1เท่าออกไปเป็น2ด้วยการจากที่น้ำในถังนั้น
ลอยหรือรั่วไหลไปในน้ำก็จะลอยอยู่ในน้ำนะการดับก็จะกระเด็นไปเรื่อยนะฉะนั้นการสามารถใช้สารเคมีดับได้นะครับ